Manita Wedding การ์ดแต่งงานของคนไทย อัปเดตเทรนด์ใหม่ๆอยู่ตลอด ตอบโจทย์คู่บ่าวสาวทุกสไตล์เลยค่ะ เพราะเรามีดีไซน์ให้เลือกมากกว่า 1,000 แบบ พร้อมเทคนิคพิเศษมากมาย ที่จะทำให้การ์ดแต่งงานของคุณดูสวยงาม โดดเด่น และทันสมัยกว่าใคร คว้ารางวัลสิ่งพิมพ์ระดับประเทศ และเสียงยืนยันจากคู่บ่าวสาวป้ายแดงของเรา
เพราะว่าระหว่างที่หนูกำลังเลือกอยู่เนี่ยก็มีหลายคู่นะที่เดินมาเอาการ์ดคนเยอะแสดงว่าที่นี่เขาได้รับการต้อนรับจากทุกคนแล้วที่สำคัญคือบริการทุกระดับประทับใจ
ใช่ ค่ะ
ก็เป็นไปตามที่เลือกไว้เนาะประทับใจครับ ตัวกระดาษเองก็หนาดีมาก ขอบคุณ Manita Wedding ด้วยนะครับผม
สามารถแวะมาเลือกดูได้ด้วยตัวเองที่หน้าร้าน Manita Wedding ทั้งสาขาแจ้งวัฒนะและสาขาชลบุรี เพราะงานแต่งคือวันสำคัญ อย่าลืมมาเลือกสิ่งดีๆให้งานแต่งในฝันกันนะคะ
ถ้าคนอยากเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับพวกเรานะครับ ก็ให้มาใช้ที่ Manita Wedding นะครับผม